GODTOWA จัดหนักจัดเต็มรีบจองก่อนสินค้าจะหมดนะครับ สำหรับใครนะครับที่ใช้รถ ALPHARD VELLFIRE อยู่วันนี้ครับผมก็จะมาบอกข่าวสารสำหรับใครที่กำลังเล็งหารถ ALPHARD VELLFIRE นะครับเพราะว่ารถ ALPHARD VELLFIRE ตอนนี้ค่อนข้างขาดแคลนมากนะครับผมดังนั้นคนก็เลยจะมาเล่นรถปี สองพันแปด ถึง สองพันสิบสี่ นะครับผมซึ่งรถ Alphard ปี สองพันแปด ถึง สองพันสิบสี่ เนี่ยราคาก็ค่อนข้างเร้าใจนะครับซึ่งตัวนี้ก็ถือว่าเป็นราคาที่ไม่แพงนะครับสำหรับรถนำเข้าของรถ ALPHARD VELLFIRE นะครับแต่วันนี้ผมกำลังข้ามช็อตไปอีกช็อตหนึ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องของอยากจะอัปเดตให้มันเป็นโฉมใหม่นะครับในราคาที่คุ้มค่าถูกราคาไม่แพงสินค้ามีคุณภาพนะครับวันนี้ทางสำนักแต่ง GODTOWA ขอนำเสนอชุดแปลงหน้ากันชนแท้โตโยต้าพร้อมไฟแท้โตโยต้านะครับผม ที่จะมาตอบโจทย์ในการแปลงหน้าของรถ Alphard ปี สองพันแปด ถึง สองพันสิบสี่ นะครับหรือจะเป็น Vellfire ก็ได้นะครับ สองพันแปด ถึง สองพันสิบสี่ ให้แปลงโฉมหน้าเป็น Alphard ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับในราคาสุดเร้าใจนะครับที่สำคัญไม่ต้องไปตัดต่อดัดแปลงตัวถังของตัวรถเลยนะครับสวยงามไฉไล แบบนี้เลยครับผม ส่วนประกอบของการแปลงหน้าของคันนี้ครับก็คือจะมีชุดไฟหน้าของ Toyota ไฟเลี้ยวแบบวิ่งได้นะครับสองก็จะเป็นกระจังหน้าแล้วก็ชุดกันชนโตโยต้านะครับผมแล้วก็ฝากระโปรงนะครับที่เป็นงานที่ออกแบบมาสำหรับรถ Alphard Vellfire นะครับปี สองพันแปด นะครับโดยที่ไม่ต้องไปตัดต่อหรือดัดแปลงอะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่งตัวนี้ก็คือเข้ารูปเลยนะครับฝากระโปรงกับแก้มข้างนะครับ